โอเคครับอีกครั้งผมนายเป็นอยู่เกมที่ชื่อว่า Pokemon Emerald อีกครั้งนะผมครั้งนี้เรามา ออกตามหาเจ้า latios และ latias กันเนาะหลังจากที่เราพยายามหาเต็มพิกัดและหาไงก็หาไม่เจอนะผมเขาบอกว่า <coughs> เอ่อไอ latios latias เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโปเกมอนประเภทชนิดมายานะผมซึ่งอยู่ในโปเกเด็กล่างๆอ่ะ เออ อยู่ในแถวล่างๆนี่แหละนะผมซึ่งมันจะหาเจอได้แต่จากการที่เราจะกด random ไปเรื่อยๆใน map นะผมก็คือในที่เนี่ยเวลาเรากดท่า Fly ใช่ไหม ทุกที่อะครับมันมีโอกาสเจอทั้งหมดนะผมฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่เท่าที่ฟังคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์นะรู้สึกว่าจะไปโผล่แถวประเทศร้อยสิบเอ็ดซะบ่อยนะผมงั้นเราไปดูนะครับ เผื่อจะเจอเนาะ ฮึบ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะเปลี่ยนของก่อน เอ่อจักรยาน โอเค ถ้าทำลายหิน ขอบคุณมากไม่มีอีก งั้นเปลี่ยนไปอยู่ตรงนู้นแทนแล้วกัน แต่บางคนบอกเจอในน้ำบ่อยกว่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะเจออะไรนะผม หาตามผู้จะ โอ้โห แกล้งเด็กเลย ตัวนี้ยังไม่จับนี่นะ เอาสักหน่อยไหม เอาเป็นโปเกบอลแล้วกัน ติดปะวะไม่แน่ใจนะ โชะ จำได้ตัวนี้จับยากอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราไม่มีโปเกมอนที่ทำให้หลับได้เลยตัวนี้มีบ้าสหลับ มี Confuse อ๋อมีหาว Take Down ก่อนหนึ่งที โอ้ยอยู่เลยด้วย หาวใส่หน่อยน้อยเกิดอาการง่วงนะผมแล้วก็ Take Down มาหนึ่งที เกิดอาการหลับ โอเค จับไปเลยโปเกบอลน่าจะโปเกบอลก็พอแล้วมั้งไม่น่าจะ Ultra Ball ฮึบ ไอ้ easy ว่ะแกสุดยอดขอบคุณครับ ตึ๊ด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  ประเภท Fly Fly โปเกมอนก็คือจะเป็นอะไรวะ แมลงเหรอใช่ไหม ถ้าที่ผมเคยเจอมานะผมถ้าที่ผมเคยเจอจริงๆอะนะมันจะอยู่บริเวณตรงนี้เว้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้คือจากความคิดผมนะ ผมจะเจอที่ส่วนประมาณแถวแถวร้อยสิบนะครับ ประมาณเนี้ยที่ผมเคยเจอมันนะเจ้า latios latias เนี่ย ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะผมลองหาดูฮะ ใช่ไหม โอ้โหตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็น่าจับเหมือนกันนะเอาสักหน่อยไหมไป ขออนุญาตเร่งนะผมก็จะได้แบบเคลียร์เรื่องนี้ไวๆ เอ้า โอ้ย มันมีโอกาสเจอ คือมันจะเป็นลักษณะลักษณะของเจ้า latias เนี่ยคือเวลาเราเจอหนึ่งครั้งใช่ไหมเมื่อเราขยับตัวสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนที่อยู่เว้ยแล้วก็จะแบบบินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะเจออีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะผม ฮะแล้วการที่เราหามันเจอเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ายากพอสมควรเลยนะฮะ แต่การที่เราเจอแล้วเนี่ยถามว่าทำไมพี่ถึงเก็บอัพอ่า Master Ball ไว้ไม่ใช้กับใครสักทีหนึ่งก็ Master Ball เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้กับเจ้าตัวที่มันบินหนีได้ตัวเดียวเท่านั้นนะผมอาจจะรอด latias เองนะครับ แล้วที่ใครสงสัยมาตลอดว่าทำไมถึงไม่ใช้ Master Ball สักที เก็บไว้ทำเกลืออะไรและทำไมถึงมี Master Ball สองลูกนะผมคือมันจะมีวิธีการเก็บ Master Ball ลูกที่สองอยู่ซึ่งลองกลับไปดู part หลังๆนะผมประมาณ part สัก ไม่แน่ใจ part เท่าไหร่อ่ะลองกลับไปดูนะผมจะมีตอนที่ผมไปได้ Master Ball เพิ่มมาอยู่นะครับ เออ ทำให้เรามีสองลูกนะจ๊ะ มันจะมีโผล่จริงไหมเนี่ยผมเริ่มเล็งมัวตัวแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอทำการตัดเสียงเพลงก่อนแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวผมจะการทำการเร่งเนาะผมเสียงจะดังนะฮะ เราจะไปที่อื่นกันเอาเป็นที่นี่แล้วกัน ฮึบ มีโอกาสสูงนะผมที่มันทำการเปลี่ยนพื้นที่แล้วมันจะเจอเจ้าพวกนั้นนะผม เอ ไม่เจอแฮะ ถ้าเจอง่ายๆก็คงดีสิเนาะ อ่ะจับ เจอแล้ว latias นี่คือ latias ผมถ้าเกิดเราทำการโจมตีสักครั้งหนึ่งหรือเราทำอะไรสักอย่างปาบอลพลาดหรือเราเติมยาหรืออะไรก็ตามมันหนีทันทีนะผมซึ่งผมขอไม่เสี่ยงนะครับแล้วผมขอไม่ทำให้มันหนีด้วยนะผมแล้วที่จะตามหามันนะผมผมขอกดใช้ Master Ball ในทันทีนะผม Master Ball เป็นคุณสมบัติในการจับมอจับโปเกมอนได้ทุกชนิดนะผมในเกมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะผมยกเว้นแต่ที่มีเทรนเนอร์แล้วนะครับ ได้แล้ว latias ตัวสีแดงนะผม latias เออ จากการแปลเนี่ยคิดว่าน่าจะแบบเป็นโปเกมอนเนี่ยประเภทที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีความรู้สึกนึกคิดอะไรวันนี้แบบว่ากับผู้คนอะไรเนี่ยผมว่าแบบมนุษย์สัมพันธ์ที่ดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็นเท่าไหร่นะผมประมาณนี้ฮะ โอ้ย โอเค มาเจอตรงนี้ซะงั้น ไปกลับมาดูที่บ้านกันว่าเป็นยังไงนะผมเอาแถวๆนี้แล้วกันเนาะ โอ้ย โอเคสักทีเนาะ กว่าจะจัดการเจ้านี่เสร็จ เป็นโปเกมอนหนึ่งตัวหนึ่งที่หายากมากๆนะผม นี่ไงฮะ latias ประเภทมังกรกับอ่าอ่าพลังจิตนะผม ความพิเศษคือไม่สามารถถูกโจมตีจากการโจมตีบนพื้นได้นะครับ พวกท่า Earthquake นี่ไร้ผลเลย Water Sport Refresh Mist Ball แล้วก็ท่าฟิสิกส์นะผมแต่ท่านี่รุนแรงมาก โอเค หลังจากที่เราได้เจ้า latias แล้วเนาะก็หลายๆคนน่าจะรู้นะผมว่า latias เนี่ย เป็นโปเกมอนอีกตัวเดียวเป็นโปเกมอนเพียงตัวเดียว นะผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันมาเป็นคู่นะผมคือ latios และ latias นะผมเออซึ่งเราจะไปหาอีกตัวหนึ่งกันนะผมมาครับในยามปกติแล้วเนี่ยคือการที่เราต้องการจะเอาเจ้า latios กับ latias ทั้งคู่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะผมก็คือเราจะได้แค่เพียงตัวเดียวคือ latios latias นะผมไม่ได้ว่าอาจเป็นแดงหรือฟ้าก็แล้วแต่นะผมแต่ถ้าเกิดเราต้องการสองตัวเนี่ยเราต้องทำการ อ่าเรียกว่าไงดีเรียกว่าต้องใช้ สูตรนะผมเพราะปกติแล้วเนี่ยการที่ได้มาเนี่ยเราต้องไปงานเกมของทางประเทศอังกฤษเขาอะไรอย่างนี้นะผมซึ่งเราทำไม่ได้นะครับ อังกฤษหรือญี่ปุ่นเนี่ยแล้วแต่นะผมซึ่งเราต้องทำการหาวิธีการทำให้เจ้า latios latias เนี่ยหนีเราไม่ได้ก่อนขั้นแรกนะผมคือเราจะต้องหาประมาณประเภท ชนิดพวกโซนงโซนาร์อะไรอย่างนี้นะผมในการทำให้มีความสามารถในการ ไม่สามารถที่จะหนีได้นะผมเช่นอย่างเงี้ย ประมาณแบบว่าไม่ว่าคนสู้ไม่สามารถจะหนีได้นะผมโอเคเอามาตัวแรก แล้วก็ ต่อมา หลายคนถามมาใส่สูตรยังไงกดตรงนี้เชสกด checklist นะผมแล้วก็ใส่สูตรที่ต้องการไว้นะผมอ่ากดตรง code code breaker ด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปนะผมตามนี้เลยฮะแปดสองศูนย์ สามสองสอง อี สี่ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ อะไรเงี้ย แล้วกดกดเปิดโค้ดด้วยนะผมโอเคครับแล้วทำการวาร์ปได้เลยบุ๊ฟ อืม เราจะโผล่ที่นี่นะผม Southern Island นะผม กดคุยนะผม อ้าว ไม่ออกอ่ะ ทำไมกันนะ อันนี้คือหลายๆคนถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นภาคที่แบบอ่าเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ภาคสมบูรณ์ของเขาเนี่ยมันจะขึ้นนะผมแต่ของผมรู้สึกว่าจะเป็นไม่สมบูรณ์แล้วมั้งมันก็เลยไม่ขึ้นนะผม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะผม แล้วก็จับ latios latias ได้แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ประหลาดใจเหมือนกันอันเนี้ย อืม จะลืม แต่ลืมนะผมในการในการไปแต่ครั้งต้องปิดตลอดนะครับ อืม เดี๋ยวมันจะบั๊กเอาด้วย ปึ๊บ กลับมาเช็คกับนี่ก่อน เอ้ยเช็คกับแม่ดิผู้ผิด แม่ โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย มันหาไม่เจอไม่ได้อ่ะ อืม โอเคผมเราเช็คมาแล้วนะผมก็ลองเช็คจากตัวเกมของผมเนี่ย ตัวเกมผมเนี่ยมันไม่มีไอเทมที่ชื่อว่า Eon Card Eon Card เนี่ยเป็นการ์ดที่เราสามารถย้ายไปยังเกาะที่ เป็นเกาะที่มันแบบว่า เรียกว่าไงเดียเป็นเกาะที่มีไอ้นี่อยู่คือเกาะเนี้ยคือเกาะที่มันมีไข่อย่างเงี้ยเออซึ่งของเราในใน save เราเนี่ยมันไม่มีนะผมไม่ใช่แค่ใน save ในตัวเกมไม่มีเลยนะผมซึ่งทำให้เราไม่สามารถที่จะไปยังเกาะนี้ได้โดยตรงนะผมคือไม่ทำมาได้ ซึ่งก็เลยทำให้โปเกมอนที่เราต้องการเนี่ยไม่ยอมโผล่มานะผม แล้วขออภัยด้วยแล้วกันนะผมอยู่ผมนายเป็นสายเกมที่ชื่อว่า Pokemon Emerald นะผมก็ขอจบเกมนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมหลังจากที่เราได้รับโปเกมอนเทพทั้งหมดเกือบครบแล้วนะผมแต่ถ้าเกิดมีตัวไหนเหลือรอดหรืออะไรไปสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะผมซึ่งเราขอไม่ทำการจับโปเกมอนครบทั้งเกมนะผมเราจะจับแค่เพียงตัวเทพที่เราบอกเอาไว้นะผมนะฮะ ประมาณนี้นะผมซึ่งเราจะมาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะผม โอเคทำการเก็บเจ้านี่ไว้ แล้วก็ทำการ move โปเกมอนเทพทั้งหมดไปนะผมสักครู่นะครับ เทพที่เรามีทั้งหมดก็ประมาณนี้นะผมก็ประกอบด้วยเลคอซ่ากราดอนนะผมไคโอกานะผมเดโอคิซิสนะผมอ่า latias โฮโอลูเกียมิวแล้วก็เหล่าสี่อ่าสามสามสัตว์เทพใช่ไหมอะไรเลจิล็อกเลจิไอเลจิซิลนะผมโอเคก็ตามนี้แล้วกันนะผมซึ่งเราสเก็ตนี้นะผมเราสามารถเก็บไปได้ทั้งหมด อ่าโปเกเด็กแปดสิบหกตัวนะผม ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่ชมติดตามผมนายเป็นสายเกมที่ชื่อว่า Pokemon Emerald นะผมก็ขอลากันโดยเพียงนี้แล้วกันผมเจอใหม่ part หน้านะผมขอบคุณรับชมมากๆนะผม บ๊ายบายครับ